ชาดอกไม้ธูปเทียนทอง ขั้นที่สามบูชาไม้มงคล ตั้งราคาไม่ได้หรอก บางคนก็ว่าน้อยบางคนก็ว่ามากนะครับ ฉะนั้นให้พี่น้องของเราได้ตั้งจิตนะครับอธิษฐาน นะจะบูชาเท่าไหร่อะไรประเภทนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง สำหรับผ้าป่าลอยฟ้าพี่น้อง เดินผ่านไปผ่านมารอดไปรอดมาพี่น้องก็อย่าเดินเด้อเออเป็นผ้าป่ามหากุศลพี่น้อง เออเป็นผ้าป่าพระแม่สุธรรมานะครับหาคำว่าผ้าป่าพระแม่สุธรรมานั้นนะครับ เออพระแม่สุธรรมาสร้างช่อฟ้านะครับ เท้ามาเข้ามานบสร้างศาลา <laughs> นี่ เหตุจะเกิดขึ้นมันก็มีนะครับนะ เพราะว่าตรงนี้